เอาละสวัสดีครับผม เจอกันกับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ วันนี้เรามารูปแบบนี้ก็คือเราจะมาปีนหอคอยชั้นที่305ครับผมเข้าไปดูกัน ชับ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 ไป ปุ๊บเขาให้เดินทางมาถึงแล้ว ฮะ ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับผมว่าผมจะใช้ตัวหลักตัวหลักของผม2ตัวก็คือจะเป็น หลงหลงนะครับผม ซึ่งมัน เขาก็ใช้ผมส่วนมากก็เห็นใช้กันนี้หลงหลงกับปูกระดูกนะครับผมที่จะใช้เป็น2ตัวหลักเลย ตัว damage นี้จะเอาตัวอะไรใส่ลงไปก็ได้นะ เอาไม่ขึ้นล่ะ ค้าง อือฮึ ผมไม่ชอบใจไอ้นี้เลยอะ ทางซ่านอาวุธลับอะ เราใส่ตัวอะไรไปดี ปูพิษแล้ว ปูพิษแล้วมีวงแหวนปะวะ วึบก็ให้ไม่มี หมดตัว แล้วไม่มีวงแหวนเสนอนะขึ้นมายืนข้างบนเลยนะ อ่ะไปชุดนี้แหละน่าจะชนะ นะไปดูกัน จริงๆผมว่าถ้าใส่ไปแค่2ตัวลงๆกับปูกระดูกก็น่าจะชนะนะครับ อ้าวไอ้แมงมุม2ตัวนี้เล่นยากด้วย มันจะต้องเลือกตียังไงวะลืมไปแล้ว
流转吧，七宝光华。
沧浪横流。
魂灵域，暴雨梨花阵，王路刃，火焰熊熊燃烧。
มันสะท้อน damage ได้อยู่อะ
聆听海神的指引。
ถ้าจำไม่ผิดอะ
此方乐土，
เราต้องตีตัวนี้ก่อนไหมเฮีย
由我属。
七宝，蓄力。
看小爷我发威！凤凰穿云击，
ตัวไหนก่อนก็ได้เว้ยแบบนี้
借风暴。
อึ๊บเข้าให้
火焰熊熊燃烧，看小爷我发
จบที่ท้าย อ้าวไม่ใช่
七宝真言，必胜！
ปิดด้วยทั้งเชิญฟันนับไม่ปิด กวนไฟกูแล้วกัน อี เป็นไง เป็นกำลังใจให้สายฟรีนะผมก็สายฟรีนะเกือบจะสายฟรีผมเติมไปประมาณสัก200ได้ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้มาเป็นกำลังใจให้สายฟรีนะครับผู้เล่นใหม่สาย เติมน้อย คุณเองก็มาได้นะผมมาถึงตอนนี้ผมพลังอยู่ที่ อะไรนะ5 ล้านกว่าใช่ไหม พลังผมอยู่ที่5 ล้านกว่า ตอนแรกเลยอ่ะผมมาติดชั้น75ผมพลังอยู่4 ล้านหนึ่งนะ4 ล้านหนึ่ง แต่พอหลังจากนั้นมาพอผมผ่านชั้น75มาพอรู้ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็ ใช้แค่2ตัวหลักอ่ะก็ผ่านมาได้ตลอดเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ2ตัวหลักอย่าลืมนะ หลงกับปูกระดูก The best The best บอกเลยว่า The best